แตกหมดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเช้า เมื่อเช้าสาวเจนก็ไปส่งของมานะคะ เมื่อเช้าสาวเจนส่งของมานะคะ แต่แต่ใบโพยังไม่เสร็จนะคะ นี่กำลังร้อยได้ร้อยเข็ม
ร้อยหลอด
กำลังร้อยหลอดนะคะนี่ ร้อยหลอด ร้อยหลอดนะคะนี่ใบโพเป็นใบใหญ่นะคะ ร้อย กองละสิบนะคะกองละสิบมัดเอ้ยกองละสิบอัน ร้อยค่ะ แม่กำลังร้อยสีทองนะคะ สาวเจนก็ร้อยสีเงินนะคะ แม่ร้อยสีทองนะคะ ก็สิมีแต่เงินนะคะ ขอบคุณสาวเจนก็ไปส่งมา เมื่อเช้านะคะข้าวปุ้นหมดแล้วนะคะข้าวปุ้นนะคะ แล้วสาวเจนก็หยุดไว้ก่อนนะคะ มันออกยากนะคะข้าวปุ้น มันออกยากแบบอยากหยุดหยุดไว้ก่อนนะคะ รองานไหลเรือไฟนะคะ รองานไหลเรือไฟนะคะ เอาเรา
จะพาไปขายข้าวจี่
เรากระไหลคือกัน โอ้ยุงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแม่จะพาไปขายข้าวจี่นะคะ แม่จะพาไปขายข้าวจี่งานเลยเรือไฟ
ข้าวจี่จะพาไปเที่ยวเข้ารับจ้าง
<laughs> ไม่เกี่ยวเข้ารับจ้าง
เอาทุกอย่างจะเป็นเงิน ไม่ได้ไหนพวกอีผัวหาเลี้ยงก็ต้องหาเลี้ยงเจ้าของ
อ้าว อ่า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน เนี่ย ตอนนี้ก็ฝน นี่ก็ เมื่อคืนน่ะฝนตกค่ะ เมื่อคืน เมื่อเช้า เมื่อคืน
ยุงได้หลายในตัวเอง
แต่กลางเว้นน่ะแดดออกแล้วมั้งคะ แดดออก สาวเจนดีใจแห้งแดดออกนะคะ ผ้าสิแห้ง ผ้าจะได้แห้งสักทีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวเจนใช้ผ้าให้เบิ่งนะคะ ร้อย ชึบ ชึบ แม่รอดนะคะนี่ สาวเจน นี่ค่ะ
เจนทำเหมือนแม่เนี่ย
ค่ะมันร้อยแบบนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะหลอดมัน หลอดของใบโพนะคะ หลอดของใบโพ แล้วก็เสียบหลอด ใส่หลอดเข้าไปนะคะ ใส่หลอดเข้าไป เอาเข็ม ใส่หลอดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะแม่ทำ สีทองนี่ สีทองนี่ค่ะ สีทองเยอะนะคะ สีทองเยอะกว่าสีเงินนะคะ อืม ทำยังไงแม่ นี่
เหนื่อยและปวดหลัง
แม่ก็ปวดหลัง ปวดหลังปวดเอวนะคะ คือสิจึงไว้ก่อนนะคะ จึงไว้ก่อนเลย ค่ะ เสียบโอ้ เสียบสีเงิน อ่า
ไม่ไม่ว่าจะไปเจ็ดนี่ทำแบบนี้ทำกองละร้อยละร้อยอย่างนี้เวลาหยิบมันหยิบง่าย
โอ้
กองละสิบแล้วก็ เรียงไว้แบบนี้เวลาหยิบมันหยิบง่าย
เป็นวันนี้นะคะ อันอันนี้มันใบใหญ่นะคะใบใหญ่นะคะใบใหญ่มากปกติใบโพของแม่มันจะใบเล็กนะคะไม่ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> แน่นๆเจ้าของเพิ่นอยากได้ใบใหญ่นะคะก็เลยแม่ก็เลยจัดให้นะคะ เจ้าของเพิ่นสั่งใบใหญ่นะคะนี่ นี่ใหญ่สุดนะคะใหญ่สุดแล้ว
ตั้งแต่ที่ทำมา
อ่าตั้งแต่แม่เคยทำมาใหญ่สุดแล้วนะคะ มันที่มีตัวน้อยแล้วนะ ตัวเล็ก ตัวเล็กมันทำง่ายนะคะ มันเป็นอย่างหนอกมันอย่างก็
ใช้กระดาษเยอะ
มันใช้กระดาษเยอะนะคะ ใช้งบประมาณเยอะนะคะ ใช้กระดาษใช้กาวใช้อะไรนะคะนี่ ก็จะได้นะ ก็จะได้นะคะหลังขดหลังแข็งแม่นะ นะคะ จังได้ก็ฝากติดตามช่องสาวเจนคนเดิมด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไปร้อยหลอดก่อนนะคะโอ๊ยร้อยใบโพ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ